สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Talk Talk ยามเช้า by พวกเรา ST Radio
เฮ้ยทุกคนเรียนออนไลน์เป็นไงกันบ้างอะโอเคปะ
โหยเราแบบเรียนหนักมากอะการบ้านก็เยอะมากเลย
ถ้าทุกคนเครียดเนี่ยลองดูการ์ตูนดิสนีย์ไหมเราว่ามันมีการ์ตูนที่แบบทำให้เราหายเครียดกันได้นะเพราะมันน่าสนใจมากเลยอะ
เราเคยดูเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะ รู้สึกว่ามันจะชื่อเรื่องว่า Sofia the First
ชื่อเรื่องคุ้นมากเลยแต่เหมือนยังไม่เคยดูอะเรื่องมันเป็นยังไงนะ
โซเฟียเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงชาวบ้านธรรมดาที่อาศัยอยู่กับแม่ของเธอ แต่แล้ววันหนึ่งแม่ของโซเฟียก็ได้ไปพบรักกับพระราชา จนทำให้ทั้งสองคนเนี่ยตกลงตัดสินใจจะแต่งงานกัน ทำให้โซเฟียเนี่ยต้องกลับกลายมาเป็นเจ้าหญิง แล้วพระราชาก็ได้ให้ของขวัญชิ้นหนึ่งกับโซเฟีย เป็นสร้อยอัญมณีสีม่วง โดยที่พระราชาไม่รู้เลยว่าสร้อยเส้นนี้เป็นเครื่องรางวิเศษ ที่ทำให้โซเฟียสามารถคุยกับสัตว์ได้ โซเฟียก็เลยมีเพื่อนรักเป็นกระต่ายตัวหนึ่งชื่อว่าโคเวอร์ นอกจากนี้นะ โซเฟียก็มีพี่น้องต่างแม่ ที่เป็นลูกติดของพระราชา ชื่อว่าเจ้าหญิงแอมเบอร์และเจ้าชายเจมส์ ตอนแรกเจ้าหญิงแอมเบอร์ไม่ยอมรับในตัวโซเฟียเลย เพราะว่ารู้สึกว่าโซเฟียก็เป็นแค่เด็กชาวบ้านธรรมดา ไม่ใช่เชื้อพระวงศ์ ไม่ควรจะมาเป็นน้องสาวของเธอ แต่เวลาเกิดปัญหา ด้วยความที่โซเฟียเนี่ยเป็นคนมีจิตใจโอบอ้อมอารี และแคร์ผู้อื่นอยู่เสมอ ก็มักจะช่วยแอมเบอร์อยู่ตลอดเลย จนทำให้แอมเบอร์ยอมรับในตัวโซเฟียจนได้ และนอกจากนี้ทุกครั้งที่เกิดปัญหา โซเฟียก็มักจะแก้ไขปัญหาได้อย่างเฉลียวฉลาดและรอบคอบเสมอ เป็นเพราะว่าสร้อยเครื่องรางของเธอได้ช่วยชี้ทางในการแก้ไขปัญหาในหลายๆ ครั้ง บางทีก็พาเจ้าหญิงจากที่อื่นเพื่อมาช่วยโซเฟียแก้ไขปัญหา แต่ถ้าสมมติว่าโซเฟียคิดจะทำเรื่องไม่ดี สร้อยเส้นเนี้ยก็จะสาปเธอ ถ้าเธอไม่แก้ไขทุกอย่างให้ถูกต้อง สร้อยเส้นนี้ก็จะไม่ถอนคำสาปให้กับเธอ ก็ด้วยเรื่องประมาณนี้แหละ ในหลายๆ ครั้งที่โซเฟียเจอปัญหาก็เลยทำให้เธอโตขึ้นเรื่อยๆ เรื่องราวของโซเฟียก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ
เมื่อกี้ไปค้นมามันมีซีรีส์ด้วยอะเล่าให้ฟังสักตอนหนึ่งได้ไหม
อ๋อ ได้สิ มีตอนนึงเราชอบมากเลย เหล่าเจ้าหญิงเจ้าชายเนี่ยต้องจับคู่กันทำโครงงานวิทยาศาสตร์ แล้วมีเจ้าหญิงเจ้าชายจำนวนสามคู่ที่จับคู่กันแล้วมาทำโครงงานพร้อมกันที่ปราสาทของเจ้าหญิงโซเฟีย แล้วทีนี้เนี่ยทั้งสามคู่ดันเลือกโครงงานที่มีวัตถุดิบสำคัญเป็นสิ่งเดียวกัน นั่นก็คือดอกไม้ที่อยู่บนเทือกเขาสูงมาก ต้องผ่านด่านต่างๆมากมายเลย เหล่าเจ้าหญิงเจ้าชายเนี่ยก็ไม่รอช้ารีบไปเลยจ้ะ แต่กว่าจะผ่านด่านต่างๆไปได้เนี่ย บางทีก็มีการแอบโกง เพราะว่าไม่อยากให้เพื่อนของตัวเองคนอื่นๆเนี่ยสามารถขึ้นไปเอาดอกไม้ได้ เพราะว่าตัวเองเนี่ยอยากเป็นคนที่ชนะโครงงาน อยากทำโครงงานวิทยาศาสตร์นี้ให้เจ๋งที่สุด แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่ทำไม่ดีทั้งหมดกับเพื่อนตนเองนั้นอ่ะ มันก็กลับมาหาตัวเองจนได้ จนทำให้เจ้าหญิงเจ้าชายหลายๆพระองค์เนี่ยคิดได้ว่ามิตรภาพของตนอ่ะสำคัญกว่าโครงงานชิ้นนี้ซะอีก สุดท้ายแล้วเขาก็เลยกลับมาเป็นเพื่อนรักกันเหมือนเดิม เพราะเขาตระหนักได้แล้วว่า มิตรภาพเป็นสิ่งที่สำคัญมาก การแข่งขันนั้นก็เป็นเพียงแค่เกม ก็น่าจะประมาณนี้
เรื่องของเก้นน่าสนุกดีนะ นี่นี่นี่เรามีเรื่องมาแนะนำเหมือนกัน เรื่องของเราอะชื่อเรื่อง Inside Out ในเรื่องก็จะมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งแล้วก็ในครอบครัวนั้นอะก็จะมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าไลลี่ แล้วในหัวของไลลี่เนี่ยก็จะมีตัวละครอีกห้าตัวละคร เป็นตัวละครที่แสดงเกี่ยวกับอารมณ์ต่างๆ ก็จะมี Joy Anger Fear Disgust Sadness แล้วครอบครัวของไลลี่อ่ะก็ต้องย้ายไป ย้ายบ้านไปที่ซานฟรานซิสโกทำให้ไลลี่อ่ะรู้สึกแบบไม่พอใจนิดนึงเพราะว่านางอ่ะชอบบ้านที่นี่อยู่แล้วแต่ว่าจำเป็นต้องย้ายจริงๆเพราะว่าพ่อของนางต้องย้ายที่ทำงาน แล้วพอไลลี่ย้ายไปบ้านที่ซานฟรานไลลี่ก็ ระหว่างทางไลลี่ก็แบบ คิดเพ้อฝันแหละว่าบ้านใหม่จะต้องดีมากๆแน่ๆแต่ว่าพอไปถึงบ้านหลังใหม่จริงๆแล้วอ่ะมันไม่เป็นอย่างที่ไลลี่คาดหวังไว้ทำให้ไลลี่รู้สึกแบบ เศร้ามากแต่ว่า ในระหว่างนั้นอ่ะที่ไลลี่กำลังจะรู้สึกเศร้า จอยก็ ในในหัวในหัวของไลลี่อ่ะก็มีจอย จอย ห้าม แซนเน็ตไว้ว่าแบบ ไลลี่ไม่ควรร้องไห้อะไรประมาณเนี้ยแล้วแบบ คือไลลี่ก็แต่ไลลี่ก็มองโลกในแง่ดีเพราะว่าจอยช่วยช่วยไว้ จอยแบบทำให้ไลลี่มองโลกในแง่ดีมากขึ้นแล้วก็ อีกวันวันต่อมาเนี่ยเป็นวันที่ไลลี่เนี่ยจะต้องไปโรงเรียนแต่ทีนี้ว่าระหว่างคืนนั้นน่ะก่อนที่ไลลี่จะต้องไปโรงเรียนน่ะ มันเกิดเรื่องขึ้น ก็คือในหัวไลลี่เนี่ยมันจะมีความทรงจำหลักเป็นลูกเป็นลูกแก้วความทรงจำแล้วก็มีลูกแก้วความทรงจำหลักแล้วก็มีคลังความทรงจำแล้วก็มี เกาะ ความเอ่อเกาะอารมณ์ที่เกิดขึ้นมาจากเหตุการณ์สำคัญต่างๆของไลลี่ แล้ว เหมือนเศร้าซึมเนี่ยไปแตะความทรงจำหลักเข้าก็เลยทำให้แบบความทรงจำนั้นน่ะมันกลายเป็น กลายเป็นความทรงจำที่ ไม่ดีต่อไลลี่แล้วคือเหมือนจอยก็พยายามจะ ห้าม แซนเน็ตแต่ว่าห้ามไม่ทันก็เลย เถียงกันไปเถียงกันมาแล้วทีนี้ลูกแก้วความทรงจำหลักเนี่ยมันก็ถูกดูดไป ที่คลังความทรงจำทำให้ จอยเนี่ยจะต้อง ไปเอาคืนมาเพราะว่าถ้าไม่เอาคืนมาเนี่ยความทรงจำหลักเนี่ยมันจะเลือนหายไปแล้วก็ทำให้เกาะอารมณ์ต่างๆอ่ะมันพังลง แล้ว ทีนี้จอยกับแซดเน็ตเนี่ยก็ไปที่ เอ่อคลังความทรงจำเพื่อตามหาลูกแก้ว ทีนี้ว่าเมื่อจอยไม่อยู่ทำให้ระบบสั่งอารมณ์ของไลลี่เนี่ยผิดปกติ เพราะว่าในเมื่อจอยไม่อยู่ก็จะเหลือแค่ anger fear แล้วก็ disgust ที่เป็นอารมณ์ที่เป็นด้านที่ไม่ดีเท่าไหร่ ทำให้เวลาพอ วันรุ่งขึ้นไลลี่ไปโรงเรียนเนี่ย ก็เกิดปัญหาขึ้นเพราะว่า จอยไม่อยู่ทำให้ไลลี่แสดงอารมณ์ออกมาได้ผิดปกติไม่เหมือนไม่เหมือนกับปกติทั่วไป แล้วระหว่าง ทางที่จอยกับแซดเน็ตเนี่ยไปตามหาลูกแก้วอ่ะก็ได้เจอเพื่อนคนหนึ่ง เป็นเพื่อนในจินตนาการของไลลี่ ตอนเด็ก แล้วก็ทั้งทั้งสามคนเนี่ยก็ช่วยกันทำให้ เอ่อจอยกับแซดเน็ตเนี่ยได้ ลูกแก้วความทรงจำกลับคืนมาแต่ว่าในระหว่างนั้นน่ะเราก็เสียเพื่อนในจินตนาการไปด้วยเพราะว่า ในหัวของไลลี่เนี่ยจะมีถังขยะ ความทรงจำที่ ที่มีไว้เพื่อลบความทรงจำที่ไม่จำเป็นต่อชีวิต ที่มันทำให้เอ่อพื้นที่ความทรงจำเนี่ยมันเต็มก็เลยต้องลบมันไปความทรงจำที่ไม่ดีอะไรพวกนี้หรือความทรงจำที่ไร้สาระก็คือจะลืมมันไป ตัวการ์ตูนเอ่อตัว เพื่อนในจินตนาการของไลลี่คนนั้นน่ะก็ตกลงไปในถังขยะแล้วก็ขึ้นมาไม่ได้ก็ทำให้เสียเขาไปแต่ สุดท้ายเราก็ต้องเดินหน้าต่อ จอยเนี่ยคิดว่าสุดท้ายเราก็ต้องเดินหน้าต่อเราก็เลยกลับไปที่ศูนย์สั่งการทำให้ ทำให้ แล้วครอบครัวของไลลี่อ่ะก็ต้องย้ายไป ย้ายบ้านไปที่ซานฟรานซิสโกทำให้ไลลี่อ่ะรู้สึกแบบไม่พอใจนิดนึงเพราะว่านางอ่ะชอบบ้านที่นี่อยู่แล้วแต่ว่าจำเป็นต้องย้ายจริงๆเพราะว่าพ่อของนางต้องย้ายที่ทำงาน แล้วพอไลลี่ย้ายไปบ้านที่ซานฟรานไลลี่ก็ ระหว่างทางไลลี่ก็แบบ คิดเพ้อฝันแล้วว่าบ้านใหม่จะต้องดีมากๆแน่ๆแต่ว่าพอไปถึงบ้านหลังใหม่จริงๆแล้วอ่ะมันไม่เป็นอย่างที่ไลลี่คาดหวังไว้ทำให้ไลลี่รู้สึกแบบ เศร้ามากแต่ว่า ในระหว่างนั้นอ่ะที่ไลลี่กำลังจะรู้สึกเศร้า จอยก็ ในในหัวในหัวของไลลี่อ่ะก็มีจอย จอย ห้าม แซดเน็ตไว้ว่าแบบ ไลลี่ไม่ควรร้องไห้อะไรประมาณเนี้ยแล้วแบบ คือไลลี่ก็แต่ไลลี่ก็มองโลกในแง่ดีเพราะว่าจอยช่วยช่วยไว้ จอยแบบทำให้ไลลี่มองโลกในแง่ดีมากขึ้นแล้วก็ อีกวันวันต่อมาเนี่ยเป็นวันที่ไลลี่เนี่ยจะต้องไปโรงเรียนแต่ทีนี้ว่าระหว่างคืนนั้นน่ะก่อนที่ไลลี่จะต้องไปโรงเรียนน่ะ มันเกิดเรื่องขึ้น ก็คือในหัวไลลี่เนี่ยมันจะมีความทรงจำหลักเป็นลูกเป็นลูกแก้วความทรงจำแล้วก็มีลูกแก้วความทรงจำหลักแล้วก็มีคลังความทรงจำแล้วก็มี เกาะ เอ่อเกาะอารมณ์ที่เกิดขึ้นมาจากเหตุการณ์สำคัญต่างๆของไลลี่ แล้ว เหมือนเศร้าซึมเนี่ยไปแตะความทรงจำหลักเข้าก็เลยทำให้แบบความทรงจำนั้นน่ะมันกลายเป็น กลายเป็นความทรงจำที่ ไม่ดีต่อไลลี่แล้วคือเหมือนจอยก็พยายามจะ ห้าม แซนเน็ตแต่ว่าห้ามไม่ทันก็เลย เถียงกันไปเถียงกันมาแล้วทีนี้ลูกแก้วความทรงจำหลักเนี่ยมันก็ถูกดูดไป ที่คลังความทรงจำทำให้ จอยเนี่ยจะต้อง ไปเอาคืนมาเพราะว่าถ้าไม่เอาคืนมาเนี่ยความทรงจำหลักเนี่ยมันจะเลือนหายไปแล้วก็ทำให้เกาะอารมณ์ต่างๆอ่ะมันพังลง แล้ว ทีนี้จอยกับแซดเน็ตเนี่ยก็ไปที่ เอ่อคลังความทรงจำเพื่อตามหาลูกแก้ว ทีนี้ว่าเมื่อจอยไม่อยู่ทำให้ระบบสั่งอารมณ์ของไลลี่เนี่ยผิดปกติ เพราะว่าในเมื่อจอยไม่อยู่ก็จะเหลือแค่ anger fear แล้วก็ disgust ที่เป็นอารมณ์ที่เป็นด้านที่ไม่ดีเท่าไหร่ ทำให้เวลาพอ วันรุ่งขึ้นไลลี่ไปโรงเรียนเนี่ย ก็เกิดปัญหาขึ้นเพราะว่า จอยไม่อยู่ทำให้ไลลี่แสดงอารมณ์ออกมาได้ผิดปกติไม่เหมือนไม่เหมือนกับปกติทั่วไป แล้วระหว่าง ทางที่จอยกับแซนเน็ตเนี่ยไปตามหาลูกแก้วอ่ะก็ได้เจอเพื่อนคนหนึ่ง เป็นเพื่อนในจินตนาการของไลลี่ ตอนเด็ก แล้วก็ทั้งทั้งสามคนเนี่ยก็ช่วยกันทำให้ เอ่อจอยกับแซดเน็ตเนี่ยได้ลูกแก้วความทรงจำกลับคืนมาแต่ว่าในระหว่างนั้นน่ะเราก็เสียเพื่อนในจินตนาการไปด้วย แต่ระหว่างที่จอยกับแซดเน็ตเนี่ย ไปกำลังเดินทางไปส่งสั่งการระหว่างนั้นเนี่ย ไลลี่อ่ะมีความคิดที่ อยากจะหนีออกจากบ้านหนีออกจากบ้านเพราะว่าไม่ชอบที่นี่ไม่ชอบบ้านใหม่เลย แต่ว่าระหว่างนั้นเนี่ย จอยกับแซดเน็ตเนี่ยก็กลับไปที่ศูนย์สั่งการได้ทันทำให้ไลลี่อ่ะเปลี่ยนความคิดไม่อยากหนีออกจากบ้านแล้วก็กลับไปหาพ่อแม่ แล้วก็คุยกับพ่อแม่ดีๆว่าแบบไม่ชอบที่นี่นะอะไรประมาณนี้แล้วก็ลงเอยด้วยดีเพราะว่าแบบพ่อแม่อธิบายเข้าใจว่าจำเป็นจะต้องอยู่ที่นี่จริงๆแล้ว เมื่อจอยกลับมาเนี่ย ไลลี่ก็แสดงอารมณ์ได้ปกติเหมือนเด็กทั่วไป ก็เลยทำให้ไลลี่เนี่ยเข้าใจในสถานการณ์ของพ่อแม่ที่ว่าจะต้องอยู่ที่นี่ ก็จบแบบ happy ending ก็คือสนุกมาก แล้วก็คือมี มีดราม่าเยอะมากเรื่องเนี้ย คือถ้าดูไปแล้วก็คือร้องไห้ไปเลย
เฮ้ยเรื่องนี้น่าสนใจนะ แล้วมิวล่ะมีการ์ตูนที่ชอบไหม
นี่เราก็มีการ์ตูนเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะที่ดูมาตั้งแต่สมัยแบบเด็กๆเลยแล้วก็มันสนุกมากก็คือเรื่อง Toy Story ซึ่งตอนนี้มันทำออกมาทั้งหมดสี่ภาคเลยเคยดูกันยังอ่ะ
เฮ้ยเคยดูแต่เคยดูแค่ภาคเดียวอะคือภาคสอง
เดี๋ยวจะมาเล่าภาคแรกให้ฟังก็คือมันก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเด็กผู้ชายคนหนึ่งใช่ไหมที่ชอบเล่นของเล่นมากซึ่งในเรื่องเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับของเล่นที่มันมีชีวิตได้ อะไรทำนองนี้ซึ่งวูดดี้เนี่ยเป็นของเล่นคาวบอยแล้วก็เป็นของเล่นของชิ้นโปรดของแอนดี้เลย เริ่มแรกของเรื่องก็คือเหมือนประมาณว่าแอนดี้เนี่ยเป็นเด็กผู้ชายอายุหกขวบที่กำลังจะย้ายบ้านและก็เลยทำให้วูดดี้เนี่ยกังวลใจมากแล้วก่อนที่แอนดี้จะย้ายบ้านก็คือเป็นงานวันเกิดของแอนดี้พอดีแม่ของแอนดี้เนี่ยก็เลยทำการจัดงานวันเกิดให้ แล้วพอถึงวันเกิดของแอนดี้เนี่ยแม่อะเลยซื้อของขวัญวันเกิดแอนดี้ให้ซึ่งก็เป็นของขวัญตัวใหม่ที่เป็นอวกาศชื่อว่าบัซไลเยียร์เลยทำให้ไอ้เจ้าบัซไลเยียร์เนี่ยกลายเป็นของเล่นชิ้นโปรดของแอนดี้ไปเลย มันก็เลยทำให้วูดดี้เนี่ยจากที่เคยเป็นของเล่นชิ้นโปรดของแอนดี้มาก่อนเนี่ยทำให้รู้สึกแบบอิจฉาอยากจะกำจัดบัซไลเยียร์ออกแต่เหมือนทั้งคู่ก็ต่อสู้กันอะ ต่อสู้กันจนทำให้ทั้งสองคนอะหลงทางไปเจอแล้วก็ไปพบไปอยู่กับบ้านของเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่แบบ ชอบทำลายข้าวของมากเหมือนอารมณ์ประมาณชอบทำลายหรือว่าชอบ ทำลายของเล่นเป็นชีวิตจิตใจอะไรทำนองเนี้ยก็คือของเล่นทุกอย่างก็คือจะฉีกทิ้งหมดก็เลยทำให้ทั้งคู่เนี่ยต้องหาวิธีทางที่จะออกมาจากบ้านหลังนั้นให้ได้แต่ว่าก่อนที่จะออกมาได้ก็คือโดนแบบแกล้งอะไรสารพัดเลยแต่สุดท้ายเนี่ยทั้งคู่อ่ะก็ได้ร่วมมือกันแล้วก็ออกมาจากบ้านหลังนั้นได้จนทำให้ทั้งคู่เนี่ยกลายเป็นมิตรแท้กันไปเลยหลังจากที่แบบอิจฉากันมา ทั้งคู่มันทั้งคู่เนี่ยก็เลยต้องรีบกลับบ้านใช่ไหมเพื่อจะไปให้ทันที่แอนดี้อ่ะจะย้ายบ้านเพราะว่าวันที่ทั้งสองคนน่ะต่อเอ้ยไปอยู่ในบ้านของเด็กผู้ชายคนนั้นน่ะก็คือเป็นวันที่แอนดี้อ่ะย้ายบ้านพอดีแล้วเหมือนทั้งคู่อ่ะก็กลับมาไม่ทันแต่ว่า ทั้งสองคนน่ะก็เหมือน ขับไม่ใช่เชิงขับรถนะแต่เหมือนด้วยเป็นการ์ตูนอ่ะก็นั่งรถไปในรถที่มันเป็นรถของเล่นน่ะแล้วก็ไปเจอกับรถขนส่งของ แอนดี้พอดีแต่สุดท้ายก็คือขึ้นไปที่บนรถขนส่งไม่ทันทั้งคู่แบบถอดใจมากสุดท้ายก็คือบัสอะเพิ่งรู้ว่าตัวเองอะเป็นอวกาศแล้วก็ตัวเองอะสามารถบินได้ก็เลยเอาตัวเองอะบินขึ้นไปแล้วก็เอาวูดดี้อะขึ้นไปด้วยทั้งสองคนก็เลย บินตามมาทันรถของแอนดี้แล้วก็ตกมาใส่กล่องที่เป็นกล่องขนของของแอนดี้ทำให้แอนดี้แบบหันไปเจอบัสกับวูดดี้พอดี สุดท้ายก็คือแอนดี้ดีใจมากที่แบบเจอวูดดี้กับบัซไลเยียร์กลับมาอยู่พร้อมหน้ากันอะไรทำนองนี้อ่ะสุดท้ายก็คือ ทั้งสองคนก็กลายเป็นมิตรแท้กันแล้วในภาคสองสามสี่ก็คือเป็นสองคนแบบที่รักกันมากแล้วก็อยู่ด้วยกันมาตลอด อะไรทำนองนี้
เออจะว่าไปอ่ะเราไปดู Toy Story ภาคสี่ในโรงหนังมาด้วยนะเออเราก็รู้สึกเหมือนกับว่าบัซไลท์เยียร์พยายามจะช่วยวูดดี้มากเลยดูเขาคงรักกันมากจริงๆแหละเนาะ
อืมจริง แบบมันเป็นการ์ตูนที่ดีมากอ่ะมันดีจริงๆมันได้ข้อคิดอะไรหลายๆอย่างเลยอ่ะเออแต่หลังจากที่แบบฟังทุกคนเล่าเรื่องต่างๆมาก็คือแต่ละเรื่องแบบน่าสนใจมากเลยอ่ะ ไว้นี้น่าจะต้องไปตามดูบ้างแล้วแหละ
เออจริงจริงเห็นด้วยเลยแบบ เอาจริงๆเรารู้สึกว่าการ์ตูนดิสนีย์เป็น ค่ายหนึ่งเลยนะที่ทำการ์ตูนออกมาได้แบบได้ดีอ่ะแบบนอกจากแบบว่าเนื้อหามันจะน่าสนใจแล้วมันยังแถมแบบ ข้อคิดอะไรหลายอย่างให้เราได้กลับมาคิดอีกด้วย จากเรื่องที่แบบเราคุยกันในวันนี้ใช่ปะเริ่มจากเรื่องโซเฟียของเราเลยนะ คือโซเฟียให้ข้อคิดดีมากทางด้านเกี่ยวกับมิตรภาพเป็นส่วนใหญ่เลย แต่ก็ยังมีเรื่องอื่นๆในการแบบวางตัวการปฏิบัติตัวในหลายๆอย่าง คือแบบมีข้อคิดดีๆเยอะมาก แล้วก็ส่วนเรื่อง Inside Out เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับแบบว่า คือเด็กในวัยที่กำลังโตเนี่ยมีอารมณ์ค่อนข้างแปรปรวนแล้วก็จะแบบทะเลาะกับ คนในครอบครัวเป็นประจำเลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบสะท้อนสังคมที่มันเกิดขึ้นจริงในโลกมนุษย์อะให้เราได้เห็นแล้วเราจะได้แบบพยายามปรับตัวเพื่อที่แบบ save ใจของอีกฝ่ายหนึ่งด้วย เออแล้วในส่วนของ Toy Story หนึ่งเนี่ยคือแบบว่า ถึงแม้ว่าเราจะมีอะไรที่ไม่ลงรอยกันไม่ถูกกัน แต่ถ้าวันไหนอ่ะคือเราเกิดปัญหาแล้วเราต้องร่วมกันทำอะไรสักอย่างน่ะความสามัคคีอ่ะจะทำให้คนสองคนน่ะกลมเกลียวเป็นหนึ่งได้ จนแบบว่าตอนนี้บัซไลท์เยียร์กับวูดดี้นี่คือรักกันปานจะกลืนกินมาก นี่แหละคือข้อคิดที่เราได้จากการ์ตูนน่ะมันนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆนะ คือคนส่วนใหญ่มองไม่เห็นในมุมนี้เลย
เออเนี่ยคนส่วนใหญ่อะชอบมองว่าคนดูการ์ตูนอะไม่มีประโยชน์ไร้สาระแต่จริงๆแล้วอะการดูการ์ตูนอะมันก็ได้ประโยชน์เหมือนกันนะได้ข้อคิดตั้งหลายอย่าง สุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะฝากถึงคนที่ไม่ดูการ์ตูนนะคะอยากให้ลองเปิดใจดูการ์ตูนเพราะว่าน้องๆตัวการ์ตูนเนี่ยน่ารักกว่าที่ทุกคนคิดนะคะ
ในวันนี้พวกเราก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ